แม่เรียกแล้ว ไหนเต้นไก่ย่างให้ดูดิ
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เสียบตูดซ้าย
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เอา กุศลาธรรมาธรรมาเขาออกยังไม่ออกมากันเหรอ
ออกมาแล้วมั้ง
มาเอาไม้มา เอาไม้มายายจะร้องเพลงแล้ว เอาขาระวังล้ม ไก่ย่างถูกเผา
วิ่ง
เจ้าจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ใครก็ได้บอกยายป่าเข้าจังหวะหน่อย
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
กูเต้นไม่ถูก
มันจะถูกไม้เสียบเอ้า
เสียบตูดซ้าย
มันจะถูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาไม่นับละน้ำหอม
ไปไหนอ่ะหรือของต่อโอ้เดี๋ยวล่วงหล่นหัว